รายการพฤหัสเช้าข่าวสพทประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระความสนุกสนานความเพลิดเพลินในช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนและช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียนอาทิเช่น การประกวดสื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมภาพลักษณ์สพทหัวข้อเรียนดีมีความสุขตอนดาหลาสร้างฝันนักเรียนสร้างอาชีพของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสอง โครงการอิ่มท้องสมองใสของโรงเรียนบ้านห้วยม่วงจังหวัดเชียงใหม่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม การจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีของโรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหาจังหวัดมหาสารคามสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสาม การนิเทศภายในระดับประถมวัยของโรงเรียนวัดดีหลวงจังหวัดสงขลาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง การแข่งขันกีฬาสีต้านยาเสพติดของโรงเรียนน้ำพร่าสามัคคีจังหวัดอุตรดิตถ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตสอง และในช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียนประจำสัปดาห์นี้ขอนำเสนออาหารพื้นบ้านจากภูมิปัญญาไทโซ่ของโรงเรียนบ้านห้วยกอกหนองเข็มจังหวัดสกลนครสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ร่วมติดตามรับชมรายการพฤหัสเช้าข่าวสพทในช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนและช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียนในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป